ฉันทำอาชีพสุจริต จึงเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดเวลา งานที่ฉันทำสร้างประโยชน์มากมายให้กับโลกใบนี้ งานที่ฉันทำสร้างผู้คนมากมายทั่วโลกให้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันส่งต่ออาชีพด้านดีให้กับผู้คนตลอดเวลา ผู้คนมากมายล้วนเปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่อได้เจอฉัน ความมั่งคั่งในทุกๆด้านเกิดขึ้นกับฉันซ้ำแล้วซ้ำอีก ยิ่งฉันมีจิตใจที่เหลือเฟือมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมั่งคั่งเหลือเฟือมากเท่านั้น ฉันเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น ฉันเก่งขึ้นในทุกๆวัน ฉันพัฒนาตัวเองด้านดีตลอดเวลา ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน ล้วนพาสิ่งดีงามมาให้เสมอ ฉันเป็นเครื่องผลิตความสุขชั้นดี ฉันคือเครื่องผลิตความมั่งคั่งให้กับโลกใบนี้ ทุกความปรารถนาของฉันเป็นจริงเสมอ ฉันเป็นคนสดใสร่าเริง